สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ มาพบกับทางช่องคนเกษตรนะครับ วันนี้มาอัปเดต การเสียบข้าง ทุเรียนนะครับ ซึ่งเป็นการเสียบข้าง ทุเรียน ในช่วงฤดูฝนนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกว่า จะต้องมีเทคนิคนั่นก็คือการทำร่องน้ำนี่นะครับ นี่คือทำร่องน้ำนะครับเสร็จแล้วก็ เวลาพันช่วงนี้นะครับ ต้องกวดซะหน่อยนะครับ ช่วงแรก หลังจากนั้นก็พันธรรมดานะครับไอ้ช่วงแรกหมายความว่า2-3ทับนะครับ หลังจากนั้นก็ทับเดียวนะครับ ทับเดียวขึ้นไป แล้วก็ไปกวดอีกทีก็คือตรงนี้นะครับกวดให้แน่น 4-5 ทับเลย นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้น้ำเข้านะครับ วันนี้ครับการเสียบก็ได้ 24 วันแล้วนะครับ การเสียบ ข้างทุเรียนนะครับ ในช่วงฤดูฝนนะครับ ก็ไม่ควรให้เกิน 25 วันนะครับ21 วันถึง 25 วัน เราก็สามารถที่จะ แกะผ้าเทปได้เลยนะครับ แกะผ้าพันเทปได้เลย แล้วก็แกะมาแค่นี้นะครับ นะ แกะมาแค่ตรงนี้ ส่วนตรงนี้เราเว้นไว้ก่อนนะครับไอ้ตรงที่เราเสียบนะครับ กับเปลือกส่วนนี้ แต่ส่วนบนนี้เราก็เอาออกเลยนะครับ เอาออกเลย นะครับสองยอดด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู วันนั้นตรงนี้อีกยอดนึงนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คืออีกยอดหนึ่ง ใบก็ยังเขียวนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ด้านข้างนี้มีดำๆหน่อยนะครับนี่ที่อย่างที่ผมบอกว่าอย่าให้เกินนะครับอย่าให้เกิน 25 วัน เดี๋ยวดำๆเยอะเกินอาจจะก่อเชื้อราขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดกันนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการเปิดให้ดูนะครับ เปิดแบบง่ายๆนะครับ ครับท่านผู้ชมครับแล้วก็วิธีการเปิดนะครับ วิธีการเปิดนะครับ ก็ใช้ บังนะบังนะครับใช้ใบมีดนี่นะครับ กรีดได้เลยนะครับกรีดตรงที่เราพัน ส่วนบนนะครับ นี่ แล้วก็เราก็แกะเลยนะครับ แกะเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกนี่เราต้องให้แน่นนะครับ โอเคครับ ก็แกะลงมานะครับ วนมาเรื่อยๆนะครับ มีต่อนะครับส่วนนี้เป็นผ้าเทปต่อ ไหนเอ่ย เป็นรอยผ้าเทปต่อนิดนึง นี่นะครับใบก็ยังสดใสเขียวอยู่นะครับ ยอดก็ยัง สวยนะครับ ยอดนี้ยังสวย ถือว่าสดอยู่นะครับ ก็แกะมาเรื่อยๆนะครับแกะมาตรงที่เราพันช่วงแรกนี้นะครับ แค่นี้พอนะครับ นี่นะครับ ส่วนนี้นะครับส่วนนี้เราต้องไว้นะครับส่วนนี้ต้องไว้ ก็พันไว้หน่อยนะครับ พันกลับไปอย่างเดิมนะครับ ส่วนนี้เราก็เว้นไว้นะครับ พันกลับไปที่เดิม นะครับประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เราพันไว้ก่อน ก็จะแกะแบบนี้ทั้งสองต้นนะครับ การแกะเราจะแกะ ถ้า ช่วงฤดูฝนเราแกะช่วงเช้าก็ได้นะครับแต่ถ้าหากว่าวันไหนที่ อากาศร้อนนะครับเราก็ควรจะมาแกะช่วงเย็นนะครับแกะช่วงเย็น ดีที่สุดนะครับนี่นะครับ ก็ไม่ยากนะครับอีกหนึ่งคลิปครับมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก็หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากไลค์ฝากแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็ท่านที่เพิ่งมาชมนะครับก็ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวอีกแผลหนึ่งนะครับ ตัวนู้นเดี๋ยวผมไปเปิดนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ นี่นะครับเรา แกะมันเสร็จเราก็ไม่ต้องไป ดีดอะไรมันออกนะครับเดี๋ยวมันจะค่อยๆคลายออกนะเราไม่ต้องช่วยเขี่ยอะไรทั้งใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ต้องเขี่ยนะครับเดี๋ยวเขาจะคลายออกมาเองนะครับ แล้วก็ไปดูฝั่งนู้นนะครับนี่ฝั่งนี้ นี่นะครับ นี่นะครับฝั่งนี้นะครับนี่ นะครับดู ยอดสวยเลยนะครับนี่ ยอดเขียวเลยนะครับกำลังจะต่อยอดดู ใบก็ยังไม่ร่วงใบก็เขียว แล้วก็ตรงนี้นะครับอย่างที่ผมบอกว่าส่วนนี้เราจะต้องพันไว้ก่อนนะครับ พันไว้ก่อน ส่วนนี้เราแกะออกหมดนะครับ แกะออกหมดเลยนี่นะครับแล้วก็ส่วนนี้ครับ เห็นไหมดำๆถ้าหากว่าเรา แกะ ช้าไปนะครับ30 วันขึ้นไปอะไรแบบนี้ เชื้อตรงนี้อาจจะเน่าได้นะครับ เชื้อตรงนี้อาจจะลามมาที่แผลนี้ได้นะครับนี่เราแกะเลยนะครับ เพื่อให้เขาได้รับแสงนะครับก็ เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ ฝากไลค์ฝากแชร์กันด้วยนะครับ ไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ